สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิมเชฟทิป Channel สำหรับ EP นี้นะครับก็เป็น EP พิเศษนะครับ มาตามเลขมงคลนะครับ เลขมงคลเสด็จเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ หรือว่าวันเกิดของ องค์สมเด็จพระราชินีนะครับ เนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เน้นย้ำนะครับเรื่องราวทั้งหมดนะครับเป็นการเล่าสู่กันฟัง
พระราชดำเนินถึงยังพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัย
นะครับแต่ถ้ามีเนื้อหาข้อมูลตัวเลขนะครับ
ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ก็เป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลเท่านั้นนะครับ
ทรงจุดเทียนพระมหามงคลที่พระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรเทียนเท่าพระองค์ในตู้ข้างพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตรและธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์ที่โต๊ะหมู่
เอาละครับ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่น่าจับตามองนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระราชินีนะครับ เสด็จเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับขององค์สมเด็จพระราชินีนะครับ
โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบู
ก็เสด็จไป นะครับประกอบ พระราชพิธีนะครับ และหลายท่านก็จับตามองนะครับว่าพระองค์ท่านจะเสด็จประทับนั่งด้วยทะเบียน อะไรนะครับเพราะว่าหลายๆ ครั้งนะครับเสด็จเนื่องในวันสำคัญทะเบียนมักจะเป็นทะเบียนนำโชคนะครับ สำหรับการเสด็จในครั้งนี้นะครับเสด็จเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพนะครับ เสด็จด้วยทะเบียนรยร2นะครับรยร2นะครับก็คือทะเบียนที่เสด็จ ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับถ้าดูจากทะเบียนแล้ว นะครับก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ เลข2นะครับก็ถ้าเลข2นี้ก็จะไปเชื่อมโยงกับหลายเรื่องราวอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปี 2521 นะครับที่เป็นปีคล้ายปีพระราชสมภพขององค์สมเด็จราชินีนะครับ หรือว่าวันที่ 26 ที่จะถึงนี้ก็เป็นวันคล้ายวันประสูติของ พระสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ฉะนั้นแล้วเลข2น่าจะ มีความหมายเป็นนัยยะทีเดียวนะครับ เอาละครับก่อนที่จะไปวิเคราะห์ตัวเลขนะครับก็ไปดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระราชินีนะครับ เพื่อจะมองเห็นแนวทางตัวเลขสำหรับงวดนี้นะครับ สมเด็จพระราชินีมีวันพระราชสมภพนะครับในวันที่ 3 เดือน 6 ปี 2521 ปี 2521 นะครับ ซึ่งก็ผ่านมาเมื่อวานนะครับ ก็ครบ 46 พรรษา นะครับเต็มเลยนะครับ ลำดับโปรเจียมปัจจุบันนะครับก็คือ 103 นะครับแต่ว่า ในรัชกาลที่ 9 นี่ก็ 936 นะครับ สมเด็จพระราชินีก็ดำรง พระยศนะครับเป็นสมเด็จพระราชินีมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับ เอาละครับตัวเลขที่น่าสนใจหลังจาก เทียบเคียงกับทะเบียนรถนะครับทะเบียนรยรนะครับที่เป็นทะเบียนประทับนั่งนะครับ2น่าจะเด่นทีเดียวนะครับอาจจะเป็น 23 21 26 นะครับแต่ถ้ามี3ก็น่าจะ 36 03 46 นะครับอันนี้ก็คือ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระราชินีนะครับ เอาละครับมาดูเลขดังอีกหนึ่งตัวเลขนะครับ มีหลุดมา2ใบนะครับสำหรับบอลคนหนุ่มเหนือนะครับหรือว่ามิสเตอร์บอลนะครับ เอาลองดูแล้วกันนะครับสำหรับตัวเลข2ชุดนี้ นะครับจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นใบปลอมทั้งคู่เลยนะครับ เป็นใบปลอมทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ลองไปนำพิจารณาดูนะครับเพราะว่าจริงๆของแอดมิสเตอร์บอลเนี่ยเขาก็จะยังไม่ได้ปล่อยเร็วขนาดนี้นะครับ นะเช็คจากเจ้าของ ข้อมูลแล้วนะครับก็ยังไม่ได้ปล่อยนะครับอันนี้ก็ เป็นใบปลอมที่นำมาให้ดูเป็นแนวทางก่อนนะครับ อีกหนึ่งแอดมินดังนะครับ B @B วันนานะครับงวดที่แล้วได้ตัวโต๊ดนะครับ953นะครับ ให้953 959มาในงวดที่ผ่านมานะครับก็ได้3ตัวโต๊ดนะครับ งวดนี้เด่น35 37นะครับเม็ดเดียว35นะครับแล้วก็จะมี533 537เป็นชุด3ตัวนะครับ เช่นเดียวกับหวยดังนะครับเซียนลุนนะครับอันนี้ก็ แชร์กันเยอะใน TikTok Facebook นะครับอันนี้ก็มีการแชร์กันเยอะนะครับ เซียนลุนงวดที่แล้วได้593นะครับเข้าชุดตรงนะครับสำหรับ3ตัวนะครับ งวดนี้ปล่อยต้นงวดที่05 15 04 14 25 26นะครับชุด3ตัว705 715 725นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางในชุดต้นงวดของเซียนลุนนะครับที่มีการแชร์กันใน TikTok นะครับแชร์กันใน Facebook นะครับอันนี้ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับสำหรับท่านไหน นะครับที่ อาจจะยังไม่มีตัวเลขในใจนะครับอาจจะนำไปพิจารณาดูนะครับ ปักหลัก10ล่างนะครับเป็นอีกหนึ่งหวยซองดังที่การันตีความแม่นนะครับ ปักหลัก10ล่างนะครับงวดนี้งวดที่แล้วก็เข้าหลัก4นะครับสำหรับปักหลัก10ล่างนะครับงวดนี้มาที่หลัก0หลัก1หลัก8นะครับหลัก0หลัก1หลัก8ถ้าไปเทียบกับปักหลัก10ล่างที่เป็นชุด จับคู่12ชุดนะครับก็จะมีเด่น1เด่น8นะ1เด่น8นี่1 8 5 8 0 8นะครับเด่น1ก็จะมี1 3 1 4 1 7นะครับ มาดูกันที่แอดสุยนะครับแอดสุยงวดนี้ปล่อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ82 83 87และ23งวดที่ผ่านมานี่แอดสุยเขา หลุดนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ งวดนี้ ดูว่าจะแก้มือได้หรือเปล่านะครับ ปู578นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าบนเข้าล่างนะครับ นะก็ เสียดายที่ชุด42เนี่ยนะครับให้บนนะแต่ก็ลงล่างนะครับแต่ว่าชุด2ตัวบน93นี่เข้าตรงๆนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับงวดนี้ปล่อยต้นงวดที่ล่าง6นะครับ ล่าง6บน9นะครับแล้วก็จะมี63 69 65 67กัน66นะครับ เป็นชุดต้นงวดของปู่578นะครับใครที่ติดตามแนวทางของปู่578นะครับก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านนะครับ ก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็ไม่สามารถการันตีได้นะครับว่าจะมา 100% นะครับ แต่ว่า เลขของปู่ก็เข้าบ่อยอยู่นะครับสำหรับปู่578นะครับ มาดูกันที่ สรุปนะครับพ่อปรีชาปล่อยต้นงวดนะครับ พ่อปรีชางวดที่แล้วหลุดนะครับ งวดนี้463 473 432 538นะครับชุดเด่น463 473ชุดรอง432 538นะครับ แล้วก็จะมีชุด2ตัวนะครับเด่น63 73นะครับชุดรองนะครับ ชุดรองอยู่ที่38 32แล้วก็ล่าง78นะครับแล้วก็จะมี48นะครับแล้วก็ชุดรองอีกชุดหนึ่งคือ47และ35นะครับ ฝากไว้ให้เป็นแนวทางนะครับ ปิดท้ายกันที่แนวทางตัวเลขของ พระบวชใหม่นะครับงวดที่แล้ว ก็มาท้ายงวดนี้5 5 3 9 5 953นะครับ ได้3ตัวโต๊ดนะครับ แล้วก็ แนวทางตัวเลขนี้ก็นะครับงวดนี้ให้มาต้นงวดนะครับที่405 451นะครับ ฝากไว้ให้พิจารณากันนะครับ เอาละครับก็ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ